สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังวางแผนจะปลูกไม้ป่า ท่านอาจจะมีคำถามและข้อสงสัยว่า ถ้าเราจะปลูกไม้ป่า เราควรจะปลูกห่างกันกี่เมตรดี เดี๋ยวคลิปนี้ผมมีคำตอบสำหรับท่านผู้ชมที่สงสัยนะครับ เชิญรับชมครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบการทำการเกษตร และก็รักการปลูกต้นไม้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังวางแผนจะปลูกไม้ป่า ท่านอาจจะมีคำถามและข้อสงสัยอยู่ในใจนะครับว่า ถ้าเราจะปลูกไม้ป่า เราควรจะปลูกห่างกันกี่เมตรดีสำหรับคำถามนี้นะครับ ผมขอตอบท่านผู้ชมว่า ถ้าท่านผู้ชมต้องการที่จะปลูกไม้ป่าเพื่อเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ หวังที่จะขายไม้ในอนาคต ท่านก็ปลูกเอาระยะที่ห่างๆไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กรมป่าไม้แนะนำให้ปลูกไม้สักทองที่ระยะ3 คูณ 3 เมตร4 คูณ 4 เมตร แต่ถ้าเราจะปลูกไม้ป่าชนิดอื่น ผมก็แนะนำว่าเราควรจะปลูกที่ระยะห่างๆนะครับ อาจจะเอาที่4 คูณ 4 เมตรขึ้นไป หรือ5 คูณ 5 เมตร6 คูณ 6 เมตร อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมต้องการจะปลูกไม้ป่าเพื่อให้มันเป็นป่านะครับ เราก็ไม่ต้องสนใจนะครับว่าเราจะต้องปลูกระยะห่างที่เท่าไหร่ เพราะว่าในป่านะครับ ต้นไม้มันขึ้นเองตามธรรมชาติ มันไม่มีระยะนะครับท่านผู้ชม ชิดๆกันมันก็ขึ้นนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งแต่ก่อนมันเป็นทุ่งนานะครับ ผมจะทำแปลงนี้ให้มันเป็นป่า คือจะเลียนแบบป่าจริงๆนะครับ จะปลูกต้นไม้ที่ระยะชิดๆกันนะครับ แต่อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมปลูกที่สวน ผมจะปลูกในระยะห่างกันที่1 เมตรคูณ 1 เมตรนะครับ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะคิดว่าผมปลูกถี่เกินไปนะครับ ปลูกถี่ๆแบบนี้ ต้นไม้มันไม่น่าจะโตนะครับ แต่สำหรับผมนั้นผมมีเหตุผลส่วนตัวของผมเองนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าที่ผมปลูกไม้ป่าที่ระยะห่างกัน 1 เมตรคูณ 1 เมตร เป็นเพราะสาเหตุใดนะครับ ครับสำหรับเหตุผลที่ผมปลูกไม้ป่าที่ระยะห่างกัน 1 เมตรคูณ 1 เมตรนะครับ ผมมีเหตุผลดังนี้นะครับท่านผู้ชม คือผมต้องการที่จะให้ไม้ป่าที่ผมปลูกนะครับ มันมีลำต้นที่ตรงสวย เพราะว่าไม้ป่าที่เราปลูกในระยะที่ชิดๆกันนะครับ มันจะแย่งกันหาแสง จะทำให้ลำต้นมีลักษณะที่ตรงสวยนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูไม้แดงต้นนี้นะครับ มีลำต้นที่ ตรงสวยเพราะว่า มันขึ้นอยู่ข้างๆ ต้นคูนนะครับ นี่ครับ มันก็จะวิ่ง ตรงขึ้นไป เพื่อที่จะรับแสงลำต้นนี่ ตรงสวยมากนะครับ ไม้แดงต้นนี้ สำหรับข้อเสียของการปลูกต้นไม้ที่ระยะชิดๆกันข้อที่1เลยนะครับ คือ มันจะทำให้เราเปลืองเงินนะครับ เพราะว่า พอเราปลูกต้นไม้ ที่ระยะชิดๆกัน เราต้องใช้ จำนวนพันไม้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ มันจะทำให้เราต้องเสียเงิน เป็นจำนวนที่มากขึ้นด้วยนะครับ และก็ข้อเสียข้อที่2ของการปลูกต้นไม้ที่ชิดๆกันนะครับ คือต้นไม้ที่ปลูก ในระยะที่ชิดกัน มันจะ แย่งกันหาแสง จะทำให้ลำต้นของต้นไม้นะครับ มีลักษณะ ที่ผอม สูง ซึ่งต้นไม้ลักษณะนี้นะครับ พ่อค้าที่เป็นคนรับซื้อไม้ อาจจะไม่ค่อยชอบนะครับ เขาชอบต้นไม้ที่ มีลักษณะที่ต้นตรง แล้วก็อวบใหญ่นะครับ เพราะว่ามันจะเลื่อย ได้ไม้เป็นจำนวนมาก ท่านผู้ชมอาจจะมีข้อสงสัยไปอีกว่า ในเมื่อต้นไม้นะครับที่ผมปลูกในระยะที่ ชิดๆกันนะครับ1เมตรคูณ1เมตร มันมีลักษณะที่ไม่เป็นที่ต้องการของท้องตลาดนะครับ คือมันจะมีลักษณะที่สูง ไม่อวบอ้วนนะครับ ไม่เป็นที่ต้องการของพ่อค้า รับซื้อไม้ ผมจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไร ผมให้ท่านผู้ชมดูไม้แดงต้นนี้นะครับ ไม้แดงต้นนี้ มีอายุ 5 ปีแล้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 6 นิ้ว ส่วน ต้นถัดมาข้างๆต้นไม้แดงนะครับ ต้นนี้ เป็นไม้ประดู่นะครับ ปลูก ห่างมา 1 เมตรนะครับ ถัดออกมาอีก 1 เมตรนะครับ ต้น นี้จะเป็น ไม้ประดู่เหมือนกันนะครับ มันก็ไม่โต ถัดจาก ไม้ประดู่ต้นนี้นะครับ มา1 เมตรเหมือนกันนะครับ เป็นไม้พยุง ไม้พยุงต้นนี้จะโตได้ไล่เลี่ยกับ ไม้แดงต้นเมื่อตะกี้นะครับ ซึ่งต้นไม้ป่าที่ผมซื้อมาปลูกนะครับ ผมก็ซื้อมาปลูกพร้อมกัน มีต้นที่ไล่เลี่ยกันนะครับ แต่มันจะมี ต้นที่ไม่โตนะครับ ซึ่งต้นที่ไม่โตลักษณะนี้นะครับ ผมก็จะขายเป็นไม้ล้อมออกไป ทีนี้พอ เราขุด ต้นไม้ประดู่2ต้นนี้ออกนะครับ มันก็จะไม่มีไม้ประดู่สองต้นนี้แล้ว ระยะห่าง ของต้นไม้แดงต้นนู้นนะครับ มาหาต้นไม้พยุงต้นนี้ ก็จะเป็นระยะห่างที่ 3 เมตรนะครับ แต่ถ้าผมเห็นว่าระยะห่างที่ 3 เมตรมัน ห่างน้อยไป ผมก็จะขาย ไม้พยุงต้นนี้ไปอีกต้นหนึ่งนะครับ ทีนี้ ข้างไม้พยุงต้นนี้ ก็จะเป็นไม้พยุงอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือระยะห่างจากไม้พยุงต้นนี้ ไปถึง ไม้แดงต้นนู้นนะครับ นับมาเลยครับ 1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตรนะครับ ซึ่งระยะห่างที่ 4 เมตร ผมคิดว่าเป็นระยะห่างที่ จะทำให้ต้นไม้ มีลักษณะ ลำต้นที่ อวบอ้วนนะครับ และก็ทรงพุ่มมัน จะชนกันพอดี เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นไม้แดงเหมือนกันนะครับ ข้างต้นไม้แดงตรงนี้ มันก็ไม่โตนะครับ ต้นที่ไม่โต แบบนี้ อนาคตข้างหน้าผมก็ ต้องเอาออกนะครับ จะเลือกต้นที่เป็นผู้ชนะเท่านั้นนะครับ นี่ครับตัวนี้เอาออก ไม้มะฮอกกานีต้นนี้ในอนาคตถ้า มันไม่โตนะครับ ผมก็จะเอาออก มันก็จะเหลือระยะห่าง ระหว่างต้นไม้สักต้นนี้นะครับ ไปหาไม้แดงต้นนู้น ที่ประมาณ 4 เมตรนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่า ไม้แดงต้นนี้ก็ไม่ค่อยโตนะครับ อีกต้นหนึ่ง ไม้แดงต้นนี้ก็ไม่ค่อยโต ต้นที่ไม่โต เราก็ ขายเป็นไม้ล้อมออกไปนะครับ จะเหลือแค่ต้น ที่โตและเป็นผู้ชนะเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ไม้ยมหอม 5 ปี เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณ เกือบ 10 นิ้วนะครับท่านผู้ชม ครับนี่ก็เป็นวิธีการปลูกไม้ป่าแบบทีๆและก็วิธีที่จะจัดการไม้ป่า ที่ผมปลูกในอนาคตนะครับ ตามแบบฉบับของผม ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับ อาจจะเป็น ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่กำลัง ตัดสินใจและก็วางแผนที่จะปลูกไม้ป่า ในอนาคตนะครับ ซึ่งผมขอเรียนท่านผู้ชมว่าที่ผมปลูกไม้ป่านะครับ ผมไม่ได้ปลูก เพียง เพื่อหวังว่าผมจะต้องขายไม้ได้ต้นละเท่านู้นเท่านี้นะครับ แต่ผมปลูกไว้ เพราะว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็ ต้องการที่จะมีป่าเป็นของส่วนตัวต้นไม้ที่ผมปลูกในวันนี้ มันยังจะเป็น มรดกตกทอด ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้นะครับ ผมขอฝากข้อคิดสำหรับท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับว่า ต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ กว่าที่จะ โตขึ้นมา มันใช้ระยะเวลาที่ยาวนานมากนะครับ แต่เราสามารถที่จะตัดต้นไม้ ที่เราปลูกได้ ในระยะเวลา แค่1นาทีนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตาม ได้รับชมคลิปของผมนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ